สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาอีกเช่นเคยนะคะวันนี้มาพร้อมกับคำถามนะคะที่ยอดฮิตเหลือเกินนะคะระหว่าง X1 กับ X2 นี่ต่างกันอย่างไรนะคะวันนี้คุณหมอก็มาแบ่งปันเพียงคร่าวๆนะคะแล้วก็จะได้ให้ทุกคนนะคะลองไปคิดและพิจารณาดูว่ามันใช่หรือไม่นะคะใช้วิจารณญาณในการฟังเอานะคะวันนี้เรามาดู X1 ก่อนนะคะ X1 สีเขียวนะคะตัวนี้นะคะทำไมขายดีจังนะคะตัวนี้มีสมุนไพรถึง 99 สมุนไพรนะคะออกฤทธิ์ในเรื่องของการดูแลนะคะดูแลอะไรนะคะดูแลในเรื่องของผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องตกขาวหนาวในมีกลิ่นประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะปวดท้องประจำเดือนนะคะหรือคนที่มีบุตรยากนะคะช่องคลอดไม่กระชับนะคะชดเชยการทำ repair ถึง 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะคะใครที่จะไปทำ repair X1 ช่วยคุณได้นะคะและที่สำคัญกว่านั้นนะคะเขาจะช่วยในเรื่องของฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะทำให้ผู้หญิงนะคะมีความสวยมีอารมณ์ดีสุนทรีขึ้นนะคะถ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงนะคะลดลงจะมีปัญหาเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวเหงื่อออกเวลากลางคืนหรือทำอะไรก็ไม่ถูกใจและก็ขี้บ่นขี้โวยวายนี่คือปัญหาหลักของผู้หญิงที่ฮอร์โมนไม่ปกตินะคะตัวนี้นะคะจะออกฤทธิ์ได้ลึกและชัดเจนนะคะชัดเจนมากมีสมุนไพรถึง 99 ชนิดนะคะเราสามารถแบบเหมือนสมมติว่าเรามีคุณหมอคอยดูแลเราถึง 99 ท่านด้วยกันนั่นเองนะคะต่อไปนะคะเรามาดู X2 นะคะ X2 นะคะตัวนี้นะคะมีสมุนไพรถึง 42 สมุนไพร สมุนไพรต่างกันนะคะออกฤทธิ์ก็ย่อมต่างกันเช่นกันนะคะตัวนี้มี 42 สมุนไพรนะคะบางคนบอกว่า X2 นะคะรักษา X1 สวยนี่คือหลายๆคนที่แบบสงสัยกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณหมอจะให้คุณใช้วิจารณญาณในการฟังนะคะก็คือ 42 สมุนไพรออกฤทธิ์คุณคิดว่ามันจะต่างกันอย่างไรกับ 99 สมุนไพรต่างกันแน่นอนถ้าเราใช้วิจารณญาณในการฟังออกฤทธิ์ต่างกันแน่นอนนะคะแต่ดูแลทั้งหมดเหมือนกันเลยเรื่องประจำเดือนมาไม่ปกติตกขาวหนาวในมีกลิ่นช่องคลอดไม่กระชับมีตกขาวมีกลิ่นนะคะหรือเป็นซีสต์เป็นพังผืดหรือว่ามีบุตรยาก X2 ก็ช่วยได้ทั้งหมดเหมือนกันเลยนะคะแต่มันออกฤทธิ์ต่างกันตรงที่สมุนไพรต่างกันเท่านั้นเองสวยก็ได้นะคะสวยได้เหมือนกันแต่เรื่องของความกระชับแน่นอนสู้ X1 ไม่ได้เรื่องของความ firm ต้นแขนต้นขาก็ช่วยสู้ X1 ไม่ได้เช่นกันก็แล้วแต่เรานะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อความกระจ่างแจ้งต่อคนที่แบบว่าสงสัยนะคะคุณหมอแนะนำเลยนะคะให้คุณทาน X1 ต่อเนื่องเลยนะคะอย่างน้อย 6 ขวด X2 6 ขวดแล้วคุณมาเปรียบเทียบกันเลยว่ามันต่างกันอย่างไรนะคะและคุณจะได้คำตอบที่ชัดเจนว่าตกลง X1 กับ X2 นั้นต่างกัน